วันนี้ท่านผู้ชมครับมาพูดถึงเรื่องของความเชื่ออีกเช่นเคยครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องพระบัวเข็มและพระอุปคุตครับซึ่งหลายคนนะฮะบางครั้งบางคนไม่รู้นะครับว่าสององค์นี้คือองค์เดียวกัน จริงๆแล้วองค์นี้สององค์นี้ครับคือองค์เดียวกันคือพระอุปคุตครับนะฮะแต่การสร้างในมีสองปางนะครับปางนี้นะครับท่านผู้ชมครับปางนี้ก็จะเป็นปางนั่งจกบาตรปางนี้จะเป็นปางบัวเข็มนะครับคือมีเข็มอยู่แล้วก็มีบัวอยู่บนหัวเขาเรียกว่าบัวเข็มนะครับเข็มนี่ก็จะมีเป็นตุ่มๆนะฮะเป็นเข็มอยู่อย่างนี้ทีนี้การบูชาเนี่ยมาพูดวันนี้ถึงเรื่องของสั้นๆนะครับให้ท่านรู้ว่าการบูชาพระแบบนี้บูชาแบบไหนและบูชาเพื่ออะไรและบูชาอย่างไรวันนี้มาพูดถึงเรื่องการบูชาเขาถือว่าการบูชาพระบัวเข็มนี้หรือพระอุปคุตนี้ในเรื่องของโชคลาภครับท่านผู้ชมครับหลายคนบ้านข้าบดีบ้านเศรษฐีในเมืองไทยเยอะแยะมากมายครับบูชาพระบัวเข็มซึ่งน่าอัศจรรย์นะครับหลายครั้งบางหลายครั้งนะครับบางคนไม่รู้เลยว่าท่านนั้นบูชาแบบนี้กันผมเข้าไปในบ้านท่านต่างๆนะครับที่มีเงินมีทองมากมายบูชาพระบัวเข็มทีนี้ผมเลยก็มาแชร์ว่าเอ๊ะเขาบูชาอย่างไรถึงร่ำรวยมีเงินมีทองมากมายเป็นร้อยล้านพันล้านเขาบูชาพระบัวเข็มบูชาอย่างไรให้ถูกวิธีนั่นเองครับพระบัวเข็มและพระอุปคุตคือองค์เดียวกันนะครับการบูชานะฮะท่านผู้ชมครับผมจะบอกอย่างนี้ครับวิธีการบูชาก็คือนี่ครับเราไปหาพานแบบนี้หรือทรงรูปทรงอื่นๆก็ได้ครับแล้วเอาน้ำใส่ตรงนี้เข้าไป นะครับท่านผู้ชมครับเอาน้ำใส่ตรงนี้เข้าไปนะฮะน้ำใส่ไปเรียบร้อยปุ๊บเราก็เอานะครับ ขายชิ้นหนึ่งครับเป็นพานหรือเป็นอะไรก็ได้ครับอย่างนี้หนึ่งชิ้นมาคว่ำเหมือนมีกลางเกาะอยู่กลางนี่ครับเกาะนะครับอย่างนี้ครับเป็นเหมือนเกาะนะครับแล้วก็นำพระเนี่ยตั้งข้างบนนี้นะครับตั้งข้างบนนี้นี่ฮะวิธีการนะครับคือเอาพระเนี่ยตั้งข้างบนนี้เสร็จแล้วก็คือน้ำล้อมรอบนั่นเองคือหมายความว่าพระบัวเข็มหรือพระอุปคุตนั้นท่านอยู่ที่เกาะ เป็นเกาะกลางทะเลสาบนะครับท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสามารถทะลุทะลวงลงไปในทะเลสาบหรือเกาะแก้วได้นะฮะท่านขึ้นลงขึ้นลงได้สบายเลยทีนี้เมื่อบูชาเนี่ยมีน้ำใส่เรียบร้อยแล้วก็เอามะลิมาโรยที่เอามะลิมาโรยนะฮะที่น้ำสมมติว่าอย่างนี้ครับตรงนี้คือน้ำนะครับแล้วก็มีเกาะพระนั่งข้างบนนี่นะฮะเรามีมะลิลอยนะครับพอน้ำมะลิเนี่ยมันมันเกิดมันจะเน่าอะไรครับมันจะเสียแล้วก็เปลี่ยนน้ำทีนึงแล้วก็มาใส่อีกทีนึงอย่างนี้ครับถือว่าเป็นโชคลาภนะครับนี่คือพระอุปคุตนะครับองค์เดียวกันนะครับ ใช้การตั้งก็เหมือนกันเลยถ้าหากท่านเคยเคยรู้จักนะครับ ครูบาเจ้าบุญชุ่มนะครับที่เกี่ยวกับเด็กถ้ำติดถ้ำขุนน้ำนางนอนนะฮะสิบสามคนนะครับท่านอธิษฐานจิตนั่นแหละองค์นั้นท่านก็จะชื่นชอบหรือการบูชาแนะนำให้บูชาเรื่องพระอุปคุตเช่นเดียวกันครับนะฮะฉะนั้นท่านผู้ชมครับมาแชร์ความรู้กันนะครับว่าพระบัวเข็มหรือพระอุปคุตนั้นมาจากไหนและเป็นพระบูชาอย่างไร คล้ายๆกับพระศิวลีบ้านเรานะครับคล้ายๆกับพระศิวลีคือท่านจะเกี่ยวกับเรื่องการขอโชคขอลาภแต่ท่านต้องตั้งวางให้ต่ำกว่าพระพุทธรูปครับเพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นเป็นเหมือนเป็นพระอรหันต์ซึ่งเป็นเหมือน ซึ่งไม่ทันสมัยพระพุทธเจ้านะครับไม่ทันนะฮะไม่เหมือนพระศิวลีหรือพระโมคคัลลานะสารีบุตรหรือพระอานนท์นั้นทันนะครับแต่พระอุปคุตหรือพระบัวเข็มนี้ไม่ทันพระพุทธเจ้าฉะนั้นต้องตั้งให้ต่ำกว่า ต้องตั้งให้ต่ำกว่านะครับแล้วตั้งหันหน้าออกหน้าบ้านหรือตั้งเเหมือนกับนางกวักนะฮะตั้งที่โต๊ะใกล้ๆหลังโต๊ะทำงานเราหันหน้าออกหน้าบ้านแยกออกมาจากหิ้งพระก็ได้ครับแล้วก็ขอโชคขอชัยเหมือนกับชัยสิงเอียะของจีนที่เขาตั้งบูชาเห็นไหมครับ ถือก้อนเงินก้อนทองอย่างนั้นแหละครับบูชาแล้วท่านก็จะมีแต่โชคลาภครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาแชร์กันแล้วนะครับว่าการตั้งบูชาอย่างไรนะครับเรื่องธูปเรื่องเทียนไม่จำเป็นนะครับแต่ให้ตั้งมีการเกาะและมีดอกมะลิลอยถือว่าโชคลาภดีที่สุดแล้วขอพรจากท่านไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดและทำให้ด้วยใจจริงๆและความศรัทธาจริงๆและทุกสิ่งก็จะเกิดแต่สิ่งผลดีๆมาสู่ตัวท่านและครอบครัวแน่นอนครับท่านผู้ชมครับหากสนใจเรื่องต่างๆอยากจะให้ผมหรือติดตามผมนะฮะกดกระดิ่งตัวนี้กด subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์ข้างล่างเนี่ยกดกดกดลงไปเลยครับช่วยกดและช่วยแชร์ให้ผมด้วยนะครับยังมีเรื่องเล่าและเรื่องดีๆที่ผมจะนำมาเสนออีกเยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับกดติดตามเอาไว้แล้วได้พบกันในเทปต่อไปท่านผู้ชมครับหรือหากสนใจในเรื่องหมายเลขโทรศัพท์เบอร์มงคลเลขมังกรอยากให้ผมจัดให้ผมยินดีให้คำปรึกษาหรือปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยบ้านร้านค้าก็ยินดีให้คำปรึกษาอีกเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับเรื่องเบอร์โทรนั้นมีความสำคัญถ้าใช้เลขดีแล้วผลก็จะดีตามมาด้วยความสำเร็จอย่างก้าวกระโดดและชีวิตเปลี่ยนทันทีครับท่านผู้ชมครับคุณก็มีสิทธิ์รวยได้ถ้าหากใช้เบอร์ดีๆ เรื่องเบอร์โทรวางใจผมธวิโรจน์สินแสหนึ่งหกแปดเก้าวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ